ครับก่อนครับสวยๆครับก่อนดี สวยครับ
ขอบพระคุณนะคะบ้าง
บ้างครับบ้าง
บ้างว่าขอบคุณ อันนี้แหละขอบคุณเรียกขอบคุณ ขอบคุณพี่ขอบคุณเพื่อนวันเนาะ ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากครอบครัวพี่การนะคะ ที่เอาวันนี้มอบนมไวตามิลสวัสดีปีใหม่กับครอบครัวพี่การนะคะ ที่มอบนมไวตามิลให้น้องอันดาหนึ่งลังนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
หกหมดแล้ว
นี่ค่ะ อันดากำลัง กินอยู่นะคะ ตอนนี้ป้อนนมอีกแล้วนี่ค่ะ ครอบครัวของพี่การนะคะ น่ารักมากๆเลย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กล้วยอันนะบอก
ค่ะ
อ๋อเหมือนเรานะ
<laughs>
ก็บอกอะไรของเราเนี่ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ข้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เรายังกินนม
<clears throat> นางชอบมาก <laughs>
สั้นมันสั้นจุกมันสั้น
ยกสูง
เอาไปเอาขวดมาเลยก็ได้ใส่ขวดมาก็ก็ได้ นี่ค่ะครอบครัวของพี่การนะคะ ได้มามอบหนึ่งลังให้น้องอันดา ของขวัญปีใหม่ให้น้องอันดานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้ครอบครัวของท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะนี่ค่ะ ท่านได้มาเมตตาทุก เกือบทุกเดือนก็ว่าได้เนาะอันนี้วันรับปีใหม่นะคะ ของขวัญปีใหม่นะคะ
หรือจะป้อนกับขวดป้อนกับขวดไหม
ได้ครับแต่ปวดง่ายกว่า
กับขวดมันจะง่ายกว่า อ้าปาก
ได้เลย
อาคางอาคางเลยอาคางเลย
ยกมาเร็วสูงสูง
มันจะยาวมันจะยาว อ่า
น่าจะกินกับขวด
ปีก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 
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นจังหวะ
ยก
ไม่ได้ครับ ตัวมันจะตัวมันจะปวดไปตัวมันจะปวดเคี้ยว
บ้างเอาหน่ะมาใส่นะ
ปากตาย
โบ
เป็นไง ไปอยู่ มาพี่ออกมา
โบใส่หัวให้แน่ โบมาใส่หัว อ่าเอาอีกหนึ่งขวดได้เร็ว
ใกล้ครับใกล้ครับใกล้เลยครับ
ยิ้มเร็วปึ๊บ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นะคะดูครอบครัวของพี่การนะคะนี่ค่ะ ได้มาเยี่ยมน้องอันดามันนะคะ
ยิ้มยิ้มยิ้มสวย
สนุก
อะไรหอมแก้มแล้ว
เอาโบย เดี๋ยวข้างไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปดูข้าวไปไหม
มาครับ
อ่าเสียครับหน่อยเร็วขอบคุณพี่
ครับสวยๆ
ขอบขอบคุณด้วย ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณครอบครัวพี่การมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวยๆดีๆครับ สวย